ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้นย่อมขึ้นกับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญผลการศึกษาอบรมในวันนี้จะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติในวันข้างหน้าพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เห็นได้ว่าทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมากอันมีผลถึงความเจริญและความเสื่อมของประเทศชาติบ้านเมืองได้ นั่นก็ย่อมหมายถึงครูที่นับเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จตลอดจนเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติด้วยการให้การศึกษาอบรมแก่นักเรียนกลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีสามารถนำพาประเทศชาติก้าวไปสู่ความเจริญได้ แต่ในสังคมที่หลากหลายไปด้วยผู้คนต่างบทบาทต่างหน้าที่กันได้มาอยู่รวมกันทั้งเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่จะบังเกิดความสันติสุขที่ยั่งยืนร่วมกันได้เมื่อน้อมนำแนวทางการดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ประสบกนิกรไว้มากมายทั้งพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสพระราชนิพนธ์ หรือแม้แต่โครงการตามพระราชดำริต่างๆให้ทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางอันทรงคุณค่าเหล่านั้นเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้เกื้อหนุนสังคมให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้ตลอดไป พระองค์ท่านจึงประดุจครูของแผ่นดินที่ทรงสอนทรงแนะนำและทรงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแก่ประสบกนิกรชาวไทยตลอดมา แม้แต่พระราชจริยวัตรของการเป็นครูซึ่งได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่เคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดว่าทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาอันเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศจึงมีพระราชประสงค์ให้จัดการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมและผลิตรายการสารคดีเพื่อการศึกษามากขึ้นโดยพระราชทานชื่อว่าศึกษาทัศน์ออกอากาศทางช่องการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลเพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วประเทศได้รับความรู้เท่าเทียมกัน ซึ่งนางสาวการจิราสุขศรีหนึ่งในกลุ่มนักเรียนที่มีโอกาสได้ตามเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นได้ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจและความรู้สึกปิติ
พระองค์ทรงเป็นครูที่แท้จริงเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่า อย่างเวลาเราไปเรียน กับพระองค์อะค่ะพระองค์ท่านก็จะมีแผนที่แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปแล้วก็เหมือนแบบจะมีฐานต่างๆให้เราไปศึกษาเหมือนแบบ สื่อการเรียนการสอนประกอบการเรียนในวันนั้นเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยอะค่ะนอกเหนือจากวิชาการที่เราไปเรียนรู้วันนั้นนะคะพระองค์ท่านก็ทรงสอนในเรื่องของการเรียนการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งอย่างที่แพรเล่าให้ฟังว่าเราจะมีหนังสือสำหรับจด บันทึกกันนะคะท่านก็ทรงสอนพวกเราว่าจดเนี่ย จดไว้เพื่อเตือนความทรงจำนะไม่ได้จดไว้เพื่อท่องจำให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจดด้วยแบบนี้ค่ะแล้วเหมือนแบบเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนอะไรก็ต้องเรียนให้ลึกถึงแก่นของวิชานั้นๆค่ะแล้วก็นำไปปรับใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนอกเหนือจากวิชาการที่เราไปเรียนรู้ในวันนั้นนะคะที่พระองค์ท่านทรงสอนนะคะ
ความรู้ที่ได้จากครูผู้สอนจนมีวิชาติดตัวนำไปประกอบสัมมาชีพได้นั้นเปรียบเป็นสมบัติล้ำค่าของทุกคน แต่พระมหากรุณาธิคุณจากครูของแผ่นดินที่พระราชทานแก่ประสบกนิกรนั้นย่อมเหนือกว่าทรัพย์สมบัติล้ำค่าใดๆทั้งปวงเพราะเกิดจากน้ำพระราชหฤทัยและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่ทรงปฏิบัติทุกวิถีทางเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ให้ยั่งยืนสถาพรตลอดมา ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้นย่อมขึ้นกับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญผลการศึกษาอบรมในวันนี้จะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติในวันข้างหน้าพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เห็นได้ว่าทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมากอันมีผลถึงความเจริญและความเสื่อมของประเทศชาติบ้านเมืองได้ นั่นก็ย่อมหมายถึงครูที่นับเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จตลอดจนเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติด้วยการให้การศึกษาอบรมแก่นักเรียนกลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีสามารถนำพาประเทศชาติก้าวไปสู่ความเจริญได้ แต่ในสังคมที่หลากหลายไปด้วยผู้คนต่างบทบาทต่างหน้าที่กันได้มาอยู่รวมกันทั้งเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่จะบังเกิดความสันติสุขที่ยั่งยืนร่วมกันได้เมื่อน้อมนำแนวทางการดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ประสบกนิกรไว้มากมายทั้งพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสพระราชนิพนธ์ หรือแม้แต่โครงการตามพระราชดำริต่างๆให้ทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวทางอันทรงคุณค่าเหล่านั้นเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้เกื้อหนุนสังคมให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้ตลอดไปพระองค์ท่านจึงประดุจครูของแผ่นดินที่ทรงสอนทรงแนะนำและทรงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแก่ประสบกนิกรชาวไทยตลอดมา แม้แต่พระราชจริยวัตรของการเป็นครูซึ่งได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่เคยได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดว่าทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา อันเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ จึงมีพระราชประสงค์ให้จัดการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียม และผลิตรายการสารคดีเพื่อการศึกษามากขึ้น โดยพระราชทานชื่อว่า ศึกษาทัศน์ ออกอากาศทางช่องการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนวังไกลกังวล เพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วประเทศได้รับความรู้เท่าเทียมกัน ซึ่งนางสาวการจิราสุขศรีหนึ่งในกลุ่มนักเรียนที่มีโอกาสได้ตามเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจและความรู้สึกปิติ
พระองค์ทรงเป็นครูที่แท้จริงเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า อย่างเวลาเราไปเรียน กับพระองค์อะค่ะ พระองค์ท่านก็จะมีแผนที่ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูป แล้วก็เหมือนแบบจะมีฐานต่างๆ ให้เราไปศึกษาเหมือนแบบ สื่อการเรียนการสอนประกอบการเรียนในวันนั้น เพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยอะค่ะ นอกเหนือจากวิชาการที่เราไปเรียนรู้วันนั้นนะคะ พระองค์ท่านก็ทรงสอนในเรื่องของการเรียนการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งอย่างที่แพรเล่าให้ฟังว่าเราจะมีหนังสือสำหรับจด บันทึกกันนะคะ ท่านก็ทรงสอนพวกเราว่าจดเนี่ย จดไว้เพื่อเตือนความทรงจำนะ ไม่ได้จดไว้เพื่อท่องจำให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจดด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วเหมือนแบบเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนอะไรก็ต้องเรียนให้ลึกถึงแก่นของวิชานั้นๆค่ะ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย นอกเหนือจากวิชาการที่เราไปเรียนรู้ในวันนั้นนะคะ ที่พระองค์ท่านทรงสอนนะคะ
ความรู้ที่ได้จากครูผู้สอนจนมีวิชาติดตัวนำไปประกอบสัมมาชีพได้นั้น เปรียบเป็นสมบัติล้ำค่าของทุกคน แต่พระมหากรุณาธิคุณจากครูของแผ่นดินที่พระราชทานแก่ประสบกนิกรนั้น ย่อมเหนือกว่าทรัพย์สมบัติล้ำค่าใดๆทั้งปวง เพราะเกิดจากน้ำพระราชหฤทัยและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่ทรงปฏิบัติทุกวิถีทางเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ให้ยั่งยืนสถาพรตลอดมา